ข้างบนสนุกไหมคะ
สนุก
โอ้ขอบคุณค่ะ โอเคอย่าเพิ่งไหนกันนะคะทุกคน เพลงต่อไปเตรียมพร้อมรับกับความสนุกได้เลย
โอ้ยโอ้ยมีคนเตรียมพร้อมแล้วทุกคน ทุกคนเข้าประจำที่
โอ้ ประจำที่นะ
ประจำที่
โอเค
พร้อมแล้วไปกัน
ต่อไปนะคะ
ไปกันเลย
Triangle Dreamer สนุกไปด้วยกันนะคะ
だんだん元気に募るの乙女心。同じクラス7年前のお友達人。かっこよくはないだけど優しい、いつも頼れる彼。恋愛相談の帰り道、頑張って話してる親友を女の子。スポーツ団の勉強できて女子力マックスです。どこにでもあるよくあること、急に彼女があのね、実は私好きな人がいるのって超パキで三角形三角形の恋は気まぐれ、一瞬で一瞬で崩れるバランス。目玉漫画みたいなフラグ、まさかね自分が立てちゃうなんて残念すぎます。三角形三角形の恋は不安で、なんちゃってなんちゃってじゃ済まないカテゴリー。恋の友情ゆらゆらめいてなんか青春しちゃいます。私悩んじゃいます。ああもうすごいやばい、好きだよ好きだけど、そういう意味じゃなくて、だって女の子同士だし。ねえ神様、どうしたらいいの？私どうしたらいいの？ Help me！なんか変だ、愛に国境も年も性別も関係ないけどけどけど、三角形三角形の恋は気まぐれ一瞬で一瞬で崩れるバランス普通の恋夢見てたのにノーマル設定の私じゃちょっと無理ですぎます。三角形三角形の恋は不満でなんちゃってなんちゃってじゃつまらないカテゴリー彼女のこと好きになれたらなんて妄想しちゃいます。私逃してます。
เย้
愛してる
รักเหมือนกันค่ะ
โอ้ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ
ทุกคนสุดยอดมากขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณพี่ข้างบนด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ โอ้ขึ้นไปไกลถึงขนาดนั้นเลย
ขอบคุณพี่ทุกคนด้วยค่ะ ใช่
แค่เห็นว่าเดินขึ้นหนูก็เหนื่อยแทนแล้ว
ขอบคุณทุกคนที่มาสนุกกันวันนี้นะคะ แล้วก็ขอฝากพวกเรา Bizcuit ไว้ด้วยนะคะ สามารถติดตามพวกเราที่ไหนบ้าง
ได้ที่ Facebook นะคะ Bizcuit นะคะ BIZCUIT ค่ะแล้วก็มีทั้ง IG Twitter TikTok แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ
แล้วก็มีเว็บไซต์ด้วย
เว็บไซต์ด้วย
Bizcuit Official ทุกคนสามารถติดตามข่าวสารได้นะคะ
ใช่แล้ว
ครับ
<laughs> โอเคค่ะก็ขอฝากวง Bizcuit ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ
อ๋อแล้วก็เย็นนี้เรามีบูธด้วยเนาะใช่
ใช่
ถ้าทุกคนอยากรู้จักเราสามารถมาหาเราได้ที่บูธนะคะ มาคุยได้นะคะ อยากคุยกับทุกคนนะคะ
รอเจอทุกคนอยู่นะคะ
ครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะ ไว้เจอกับพวกเราใหม่งานหน้านะคะ พวกเรา
Bizcuit ขอบคุณค่ะ